สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน แน่นอนค่ะ การที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขนาดนี้ อาจจะทำให้อุปกรณ์บนรถของคุณเสื่อมสภาพได้ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลที่ปัดน้ำฝนนะคะ ให้มีอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อการขับขี่นะคะ ไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อเพื่อนๆจอดรถทิ้งไว้นานๆนะคะ ก็ต้องยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นมาดูนะคะ ว่ามีเศษฝุ่นหรือเศษหินติดอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะให้ปัดหรือเป่าออก การที่ใช้ที่ปัดน้ำฝนขณะมีเศษฝุ่นทรายติดอยู่ จะทำให้ยางบิดและกระจกรถของคุณอาจจะเป็นรอยได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ การดูแลยางและก็ก้านปัดน้ำฝนนะคะทำได้โดยยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ และใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด บิดบาดมาเช็ด ให้เช็ดไปตามความยาวของยางปัดน้ำฝนในทิศทางเดียวกัน เพียงแค่นี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนของคุณนะคะ ก็จะสะอาดขึ้นมาแล้วค่ะ ข้อที่สามค่ะ เพื่อนๆหลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามข้อนี้ไปนะคะ เพื่อนๆควรจะลงน้ำยาเคลือบกระจกไว้เสมอ เพื่อป้องกันน้ำฝนเกาะกระจกรถนะคะ ช่วยให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีขึ้น และปัดได้เรียบลื่นมากกว่าเดิมค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายางปัดน้ำฝนนะคะ มีอายุการใช้งานนะคะ เฉลี่ยหนึ่งปี ขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางที่เพื่อนๆเลือกใช้ เพื่อนๆอาจจะเอ๊ะงงสับสนหรือว่าเอ๊ะควรเปลี่ยนเมื่อไหร่คะหยุดง่ายๆเลยค่ะ เข้าหน้าฝนเมื่อไหร่เพื่อนๆเตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยค่ะ เพราะมันเหมาะแก่การเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนมากที่สุดเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับวิธีดูแลที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อวิสัยทัศน์และความปลอดภัยที่ดีเพื่อนๆ ควรหมั่นดูแลที่ปัดน้ำฝนบ่อยๆนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ